โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ดนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะทุกคนเราจะมาแกล้งพี่ตองกันนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ครับทุกคนผมจะมาแปลงร่างเป็น King c o s t นะครับหรือว่าผู้นำลัทธินั่นเองครับทุกคนนะก็ EP ก่อนๆนะครับผมก็แปลงร่างเป็นพวกลัทธิพวกกวางพวกแบบว่าแพะแกะอะไรก็ตามนะครับทุกคนนะจะเป็นตัวอะไรก็ช่างนะครับใครอยากให้ผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับส่วนคำถามคลิปนี้ทุกคนมีคำถามว่า ทุกๆคนชอบเล่น map ไหนมากสุดนะครับในเกม Roblox กันทุกคนใครชอบเล่น map ไหนมากสุดก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนเป็นราชานะแล้วก็จะเป็นผู้นำลัทธิเราก็ต้องมีลูกน้องแบบเยอะๆเลยนะทุกคนซึ่งเนี่ยเราก็อยู่ในแบบว่าป่านะทุกคนนะนี่มันจะเป็นป่าแบบ ป่าสูงนะทุกคนอารมณ์แบบป่า redwood นะครับเป็นป่าต้นไม้สูงๆนะครับก็เหมาะต่อการตั้งแคมป์เลยนะครับเดี๋ยวพี่ตองก็น่าจะมาตั้งแคมป์แถบนี้แหละนะครับผมโอเคก็เราก็จะปล่อยลูกน้องไปจัดการพี่ตองนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้นำลัทธินั่นเองนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์อย่างเงี้ยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนนะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ กดไลค์แล้วก็ดูกันเลยนะครับ let's go
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ต่ออีกเช่นเดิมนะทุกคนแล้วทุกคนเห็นข้างหลังนั้นไหม ข้างหลังนั้นก็ไม่มีอะไรนะทุกคนมันเป็นป่าแล้วตองก็อยากให้ทุกคนกดไลค์ให้ตองด้วยนะสำหรับคลิปนี้อ่ะเพราะว่าตองจะมาตั้งแคมป์
อ้าวไม่มีอะไรเฉย กดไลค์ให้พี่ด้วยนะทุกคนกดไลค์ให้ตองด้วยนะ
เดี๋ยว
อะไร
อันนี้สับปะรดใช่ไหม
ซาปาโลซาปาโล
ขึ้นในทะเลทรายได้ด้วยเหรอ
ซาปาโลซาปาโลทุกคนเคยได้ยินไหมครับทุกคนมันเป็นเพลงแบบ
นี่สับปะรดเก็บให้หมดเลยนะเพราะว่าเราต้องเอาชีวิตรอดนะทุกคน
กีฬาสีนะครับอุ้ยอันนี้คือผมเซตเอาไว้นะนี่เห็นไหม
แต่ว่านี่คือป่าอะไรไม่รู้ว่าสวยมากเลย น่าจะเป็นต้นโอ๊กไหม dark oak เหรอ
ผมเซตเอาไว้นะครับตรง เนี้ยผมบอกเลยนะครับ
ไม่แน่ใจแต่เราจะลองตัดนะ
มีอะไรให้เราเซตอีกบ้าง
จะได้รู้ว่าไม้นี้คือไม้อะไร
มีอันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราวางไว้แล้วกันนี่วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ
อันนี้ก็คือ redwood
นี่
อ๋อมันไม้สีแดงโอ๊ยเดี๋ยว
นะครับ
มีแคมป์ไฟ
ใช่เหมือนในแมปไง
ตามหาเด็กที่หายตัวไปในป่าแห่งนี้ โอ้
ตองจะหาได้หรือเปล่า
มีป้าย ห้ามเข้าเหรอ โอ้ยนี่คือป้ายห้ามเข้าหรือเปล่า เด็กที่หายไปเหรอ
เดี๋ยวมันกดได้ไม่ใช่เหรอ
หรือว่าเราต้องเสียงอะไรปิ๊บปิ๊บ
นี่มันกดได้ไม่ใช่เหรอ
ฉันว่าเราน่า
ถ้ามันตองไม่ลองกดตัว
จะต้องตามหาเด็กเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาแคมป์ไฟอันนี้ไปแล้วเราแคมป์ไฟอันนี้ถ้าขุดแล้วมันยังอยู่ไหมเนี่ย
เอ้ยขุดไม่ได้ตอง
อ้าวโอเคช่างมัน
โอ้โห
โอเคเราจะเริ่ม
โอ้ my god
เข้าป่าแห่งนี้เราต้องตามหาเด็กคนหนึ่ง ซึ่ง
ซึ่ง
ลักษณะเป็นยังไงก็ไม่รู้โอ้ยแต่ว่ามีต้นไม้แบบมีอาหารให้เยอะเลยนะ
โอเคทุกคน ผมได้เตรียม skin ของเด็กๆมาแล้วทุกคนนะนี่มันก็จะเป็น skin แบบ
ฉันว่าโอ้นี่มีแครอทด้วย
Roblox อะไรอย่างนี้นะครับ
เก็บไว้ก่อนแต่ว่าแครอทยังไม่สุกดีโอ้ยสุกดีแล้วนี่
ทุกคน นะครับ แต่เด็กมันจะตัวสูงไปหรือเปล่าวะ
นี่ สุกดีเหรอไม่ถ้าสุกดีไม่อันนี้ยังสุกไม่ดีนะ
ทุกคน เดี๋ยวเราแอบตามตองไปก่อนนะ
ว่าเดี๋ยวอันนี้เป็นผา
นี่อันนี้ตองก็ไม่เห็นผมนะครับ
เอาเป็นว่าเราไปหาจุดตั้งแคมป์กันเถอะแต่ทำไมป่ามันดูแบบ
ผมเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น
โอ้อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เด็ก
สีแดง นี่มันลูกอะไร
น้อยนะครับ
แอปเปิ้ล
เด็กน้อยหนึ่ง
โอเค โอ้ยมีอาหารแบบดำรงชีวิตให้เราเยอะเลยนะ
นะครับเด็กน้อยหนึ่ง
ฉันอยากตั้งแคมป์ในป่าสิเนี่ยแต่ว่า ทำไมป่ามันดูสั้นๆอ่ะ
นี่ทุกคนเด็ก
จะไปอีกฝั่งนึงแล้วกัน
หน้าตาโคตรเกรียนอ่ะทุกคน
เดี๋ยว
ผมจะพิมพ์เลยนะครับ
ไปทางนี้ อันนี้คืออะไรอ๋อวิ่งกลับมาที่เดิม
ช่วยด้วย
เด็กน้อยบอกว่าช่วยด้วยอ่ะบอกฉันจะตามหาเธอเองนะ
หลงทางในป่า
เด็กน้อยเธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะฉันไม่รู้อ่ะเขากำลังส่งเสียงร้องฮือๆอยู่ อ๋อ
ใครมา
ทำไมอุ้ยมีหมี
ตั้งแคมป์
หรือว่า หมีตัวนี้จะเป็นคนจับเด็กไปอ่ะ
แถวนี้นะครับเราจะให้ตอง ล่อมาเราจะล่อตองมาตรงนี้นะครับ
ใครมาตั้งแคมป์แถวนี้
เราก็จะมาเสกพวกแบบ
โอ้ฉันมาตั้งแคมป์แถวนี้เองหรือว่าฉันตั้งหน้าป้ายตรงนี้เลยไหมทุกคนตรงว่าแบบโอเคหน้าป้ายตรงเนี้ย
นี้พวกลัทธินะครับให้เต็มตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ นี่เราเสกพวกลัทธิเยอะๆนะ
เดี๋ยว ฉันเอาแคมป์ไฟมาก่อน
ผมบอกเลย ว่าตองไม่มีทางรอด
เอาตั้งกลับไปเหมือนเดิม
แน่นอนนะครับ
นี่อยู่ตรงนี้เลยเป็นไง
<laughs> นี่นะครับ
อยู่ใกล้กับแบบทะเลทรายด้วยเราต้องไปหาอุปกรณ์ ไปหาของกินในป่าเหมือนมันจะมีต้นอะไรเนี่ยอันนี้คือต้นอะไร
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปร่างเป็นเด็กอีกรอบนะ
มะม่วงหรือเปล่า นี่ต้นมะม่วงไหมเนี่ย
ปึ๊บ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 
เฮ้ยใครอะ นั่นคือใครอะ
พี่ช่วยด้วย
นี่ พี่ช่วยด้วยเดี๋ยวน้องคือคน ที่หายตัวไปในป่าแห่งนี้เหรอ
มีสัตว์ประหลาด
มีสัตว์ประหลาดเดี๋ยว เธอคือคนที่หายไปในป่าแห่งนี้เหรอ เฮ้ย
สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
มันมาแล้ว แล้วทำไมน้องไม่วิ่งอ่ะน้องไม่กลัวเหรอโอ้ยเฮ้ยวิ่งดิ
วิ่ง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 
เดี๋ยวมันตัวนี้เหรอที่เป็นคนจับตัวพวกเราไปไม่ใช่พวกเราดิจับตัวเธอไปอ่ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเธอหนีมาได้แล้วทำไมเธอถึงไม่หนีทำไมเธอยังแบบไปยืนคุยกับสัตว์ประหลาดเนี่ย
แล้วพี่
นี่ฉันกินไม่ใช่ฉันตัด
ทุกคนตอง
โอ๊ยน้องทำไมมันมาหาพี่อะน้องช่วยพี่ด้วยสิ ช่วยด้วย
แล้วจะช่วยเธอยังไงเนี่ยเธอต้องช่วยฉัน
เอาฉันต้องช่วยเด็กนี่หว่าเอาเดี๋ยวพี่ปกป้องเธอเองนะ
เออ
ห้ามเข้าห้ามเข้านี่มันมีป้ายห้ามเข้าอยู่นะเฮ้ยอุ้ยทำไมมันตีแรง
เออ
อุ้ย ตีแรงมากน้องดูแลตัวเองแล้วกันพี่ไปดีกว่า
เอาเว้ยอะไรวะ
ฉันอยากเป็นคนดีอ่ะแต่ฉันยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย
ช่วยด้วยพี่โอ้โหพี่วิ่งไม่รอผมเลย
โอเคเดี๋ยวเอาใหม่นะทุกคน กลับมาตั้งหลัก โอเคน้องเดี๋ยวคืนนี้เธอต้องพักกับฉันที่นี่นะ ฉันจะเป็นคนปกป้องเธอเองแต่ว่าเมื่อกี้แบบมันอาจจะผิดพลาดไปนิดนึง ฉันยังตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวนี่มันมีดนี่นา น้องมีมีดด้วยเหรอ หรือว่าที่น้องรอดมาได้เพราะน้องเอามีดแทง
ผม
เออมันมาอีกแล้ว นี่แน่ อย่ามายุ่งกับฉันนะ โอ้ยทำไม ผมรู้เพื่อนๆอยู่ไหน คือไม่ได้มีแค่คนเดียวเหรอ
ใช่ไม่ได้มีคนเดียวนะ
ผมมีเพื่อนอีกสองคนสองคนเลยเหรอทั้งหมด3 คนเหรอแล้วน้องคือคนที่รอดชีวิตใช่ไหมอ่ะ โอเคน้องอ๋อให้ตามไป น้องแต่พี่กำลังจะแบบคราฟอาวุธเพื่อไปตีกับมันนะ นะ โอ้เดี๋ยว นั่นคือพรรคพวกมันเหรอ
เพื่อนผมอยู่ในนั้น
เพื่อนอยู่ในนั้นโอ้โหนี่มัน ตั้งกี่คนวะเนี่ย แล้วฉันจะเข้าไปยังไง เอ้า มันมีผู้นำด้วยเหรอตัวส้มโอ้ my god โอเค เดี๋ยวน้องไปรอพี่ที่แบบที่พักนะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนจัดการให้ แต่ว่าพี่ต้องหาอุปกรณ์นิดนึง
โอเค โอเคครับ
โอเคเราจะดูแลน้องคนนี้เองนะ
โอเคทุกคน
แต่ว่าไม้สีนี้สวยจังฉันอยากจะเอาไปสร้างบ้านตรงที่แคมป์
เดี๋ยวผมจะให้ปืนพี่ตองนะ
แต่ฉันต้องไปช่วยเด็กก่อนฉันจะมาสร้างบ้านอะไรล่ะ
เราจะให้ปืน shotgun
แต่ถ้าฉันช่วยเด็กมาใช่ไหมแล้วฉันยังไม่มีบ้านอะ
<laughs> ปืน shotgun นะครับ
แล้วเด็กจะไปหลบอยู่ที่ไหนจะวิ่งหนีไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
นี่ผมมีปืน shotgun อยู่นะ
ฉันว่าฉันต้องหาดาบก่อน
ผมจะให้พี่ตองนะครับ
อย่างน้อยเอาดาบไม้ก็ยังดี โอเคครับของก่อนนะได้ไม้สีแดง แล้วทำไมโต๊ะค้าไม่เป็นสีแดงฉันสงสัย
ผมมีอาวุธอยู่นะนี่ผมมีอาวุธอยู่นะ
ผมมีอาวุธอยู่นะมีอาวุธเหรอเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยน้องพี่ตกใจน้องวิ่งมาอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวโอ้น้องมีปืนด้วยเหรอแล้วทำไมน้องถึงไม่ไปช่วยเพื่อนเองอะทำไมน้องให้ฉันมาช่วยเนี่ย เอาน้องกลัวโอเคน้องกลับไปเลย ไปอยู่ที่พักนะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนเอาไปแล้วไปไวเหลือเกินยังไม่ทันได้ใช้ให้ไปเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเป็นราชานะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนชื่อแล้ว
โอเคเราเตรียมของพร้อมมีอาหาร
เป็น
เริ่มได้นะทุกคน
King Caustis นะครับผู้นำลัทธิ
นั่นมันมีแบบคนเฝ้ายามด้วยอะเราต้องไปเข้าไปแบบอย่างชาญฉลาดนะ
วันนี้เรามากินเด็กกันดีกว่า
เดี๋ยวเราต้องหาก่อนนะว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนโอเคเราแบบ ค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรวะตะล่อมตะล่อมเข้าไปเหรอ
ทุกคน
วันนี้เรากินเด็กโอ้โห
ลัทธิของเราแข็งแกร่ง
ไอ้คิง ไอ้ราชาคัสติส
ที่สุด
คลาวติส นี่ไงฉันว่าเขาเฮ้ยเฮ้ยมันเห็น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  ฉันต้องแอบฉันต้องแอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแอบไม่พ้นว่ะนี่ต้องยิงโอ้โหลูกซองนี่หว่านัดเดียว
เฮ้ยเสียงอะไรเราจะพิมพ์เสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรเอ้ยไอ้ราชาคาวติสมันได้ยินนะทุกคน โอ้ไปดูเหรอ พวกมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีกับดักตรงนี้ด้วยนะเมื่อกี้ฉันโดนหนามทิ่มโอ้ยเข้ามาดิ เข้ามาฉันยิงทีละตัวโอ้ฉันเห็นราชาแล้ว อันเดี๋ยวทำไมมีซอมบี้เฝ้ายามด้วยเนี่ย
จัดการมันลูกน้อง
ผู้บุกรุกจัดการไอ้ราชาคาวติสแกห้ามกินเด็กนะแกวิ่งไปไหน แกเอาเด็กของฉันคืนมาไม่ใช่เด็กของฉันดิเอาพวกน้องๆผู้บริสุทธิ์คืนมาด้วย
<laughs>
แกห้ามทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ นี่โอ๊ย
โอ้ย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 
อันนี้คือยิงโดนแบบยิงโดนกำแพงนะโอ๊ยมันมีกับดักโอ๊ยโอ๊ยกับดักกับดัก
จัดการมัน
เอ้า ทำไมมันโดนกับดักกันเองอะ อู้เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวฉันพาเด็ก
โอ๊ยเดี๋ยวฉัน reload กระสุนอยู่
ไปทำอาหารก่อนนะ
ใจเย็นๆดิราชาคอติส
พวกนายจัดการ
เอ้ยไม่ใช่ราชาดิไอ้พวกลูกกระจอก
มันเลย
น้องช่วยพี่ด้วยพี่พาแบบพวกนั้นมากินตับน้องอะเดี๋ยวพี่กลับมาฮิวก่อนเฮ้ยทำไมสับปะรดตัวอันนี้กินไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวแกตามฉันมาถึงฐานฉันเลยเหรอทำไมแกบังอาจเหลือเกินเนี่ย เอาน้องหายไปไหนเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยลูกสมุนแกติดอะไรของแกวะโอ้โหย
แล้วน้องหายไปไหน ฉันกินอาหารก่อน
ไม่ไหวแล้วนะ
เพราะว่าเลือดฉันจะหมดเดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาเด็กนะ
พวกแกเนี่ยเอ้ยต้องเสกขึ้นมาอีกนะครับทุกคน
เดี๋ยวมีแมงมุมมาอีกเนี่ยอะไรเนี่ย
นะครับ เดี๋ยวตอง จะรู้นะครับ
นี่คือแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
เดี๋ยวผมปิดนะผมปิด monster นะผมบอกเลย
โอ้โห ฉันว่าฉันต้องยิงทีละตัวละ นี่
กระสุนตองจะพอไหมเนี่ย
โดน ฉันกำลัง reload กระสุนฉันกำลังแอบฉันกำลังจุกโอ๊ย
เราให้กระสุนตองเพิ่มดีกว่านะครับ
ยิง แกจะเอามือมาสู้กับปืนเหรอแกนี่มันกระจอกจริงๆเลย
มันคือมดอะไรอ่ะ
นี่เก็บสองทีเดียวโอ้โหแต่พวกมันเยอะโอ๊ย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 ลวดทิ่ม
นี่ให้เพิ่มนะให้เพิ่มนะ
ฉันจะเข้าไปไงแล้วเด็กอยู่ตรงไหนเนี่ยไอราชาคาวติสแกออกมาเดี๋ยวนี้
ไม่ออก
ฉันลองเข้าไปโดยแบบนี่
ฉันจะกิน
ลูกสมุนมันแบบ
เด็กทั้ง
ฉันใช้วิชาตัวเบานะ
สองคน
มันไม่รู้นะอันนี้ฉันกำลังใช้วิชาตัวเบา
<laughs>
โอเค ไหนวะนี่ไงมันมาแล้ว
เฮ้ยทำไมพวกแกไม่จัดการวะ
ไอราชาคาวติสแกหยุด เอาพวกเด็กๆผู้บริสุทธิ์คืนมา
เดี๋ยว ทำไมไม่จัดการวะ
แกห้ามหนีไอราชาคาวติส นี่ออกมาเดี๋ยวนี้ นี่มันทำอะไร แกคือ ฉันจะยิงแกเดี๋ยวนี้แกห้ามหลบหลังลูกกระจอกแกดิวะนี่เอายิงไม่โดนอีก โอ้ยโอ้ย มานี่เลยอย่าหนี
โอ้โหอะไรวะ
นี่เอาลูกสมุนแกก็ตายไปดิ
โอ้ยมันไม่ช่วยเลยว่าทุกคน
เฮ้ยทำไมวิ่งหนีวะลูกสมุนแกมันกระจอกที่สุดเลยเฮ้ยหรือว่าเด็กอยู่ในหลุมนี้ เอาหลุมนี้มันคือกับดักนะมันไม่ใช่แล้วเด็กอยู่ในไหนอะ
ผมว่าผมต้องแปลงร่างเป็นเด็กวะ
ราชาคอติสมันหนีไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวตองจะเข้าไปสำรวจหาเด็กๆน้องๆพี่มาช่วยแล้วเอา
เราต้องเปลี่ยนชื่อก่อนนะ
นี่เหลือแต่หัวละน่าจะน้องๆเหมือนจะไม่โอ้ยนี่ไง น้องและเพื่อนอะ
ขอบคุณครับ
ในนี้ไม่มีใครเลย มีแค่เธอคนเดียวเหรอทำไมน้องหน้าเหมือนกันเลยฉันแบบแยกไม่ออกอะหรือว่าเธอเป็นแฝดเอ้าหายไปไหนน้องมานี่เร็ว แล้วเพื่อนน้องอีกสองคนไปไหนเนี่ย
อีกคน โดนกินแล้วครับ
เอ้าเฮ้ย
เอ้ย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 
เด็กสองอีกคนโดนกินเดี๋ยวไอ้ราชาคอติส แกปลอมตัวเป็นเด็กเหรอวะฮะ แกมานี่เลยนะแกปลอมตัวเป็นเด็ก วิ่งหนีออกไป
โอ้ยทุกคนตอนเหมือนพี่ยักษ์อะ
ไปไหนละเอ้าหาย
ทำไมพวกนี้ไม่จัดการ
ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ นี่
ไม่จัดการตองอ่ะทุกคน เฮ้ยเออสวยสวยสวยอย่างนั้นแหละ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  ตายตายตาย โห พวกลูกสมุนมันเยอะมากนะ
<laughs>
พวกลูกสมุนฉันใช้วิชาตัวเบาอยู่นะมันจะไม่ทำร้ายฉัน แกออกมาดิวะ มันหลบอยู่หลังพวกลูกสมุนน่ะฉันต้องรีโหลดกระสุนก่อน
รู้สึกเหมือนไม่จัดการตองนะทุกคน ผมว่าผมก็ตั้งค่าถูกกันนะเหมือนมอสมันจะมีแบบ
ทำไมมันไม่ออกมา ถ้าฉันยิงโดนลูกสมุนลูกสมุนมันก็จะทำร้ายฉันแต่ถ้าฉันไม่ทำร้ายลูกสมุนมันก็จะไม่ทำอะไรฉันฉันจะวิ่งฝ่าดงคงกระพัน
บั๊กอยู่นะครับ เนี่ย
ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมา นี่
โอ้โหตายเลย
เอ้าโดนตัวไหนเนี่ย
โอ้ย
ออกมาดิวะ
ไม่ไหวแล้วคนผมไม่ไหวแล้วผมต้องเสกอย่างอื่นมาว่ะ
ออกมา
ไอ้พวกนี้ไม่มีใครช่วยผมเลยว่ะ
ฉันบอกให้ออกมา
ไม่ไหวแล้ว
ไม่งั้นลูกสมุนแกจะตายไปหมดเอ้ยนี่ใครเนี่ย
นี่สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดที่ข้าเลี้ยงไว้
ไอ้เบลอด
สัตว์ประหลาดที่ข้าเลี้ยงไว้
เฮ้ยนี่มันราชาบอสเบลอดเฮ้ยทำไมไอ้พวกลูกสมุนมันมายิงฉันมาทำร้ายฉันแล้วเนี่ยฉันขอโทษที่ยิงโดนพวกแกนะเว้ย
ไม่ได้ละเชฟคาบาราบาด้าเชฟปูปูปู
โดน โอ๊ยโอ๊ยจมน้ำตกน้ำ
ปูปูใส่หมวก
โอ้โห ตกน้ำเลย
ปูใส่หมวกจัดการมันปูใส่หมวก
นี่
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่มีใครฟังคำสั่งฉันเลย
โอ๊ยหลบหลบหลบ หลบหลบอ๋อ ทำไมแบบ ลูกสมุนเป็นเบลอดหมดแล้วเนี่ย
ฉันเป็นดาราจริงหรือเปล่าเนี่ย เอาไว้ปลาหมึก
นี่ โอ๊ยยิงไม่โดน
จัดการมัน
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าฉันยิงขนาดนี้ไม่โดนได้ไงฉันซูมขนาดนี้เนี่ย
หลบหลบหลบโอ้โห ภูริมิลิโตอะไรเนี่ย
ฉันว่าฉันต้องไปตามหาเด็ก ฉันจะกลับไปหาน้อง
โอ้ยน่ารักจัง
อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมันไม่ใช่ละ
สวย
มันพุ่งเป้ามาอย่างนี้เนี่ย โอ้ยนี่มีโอ้โห
สวยสวยพวกนายทำถูกแล้ว
มีทั้งแบบเป็นสัตว์ซอมบี้ เดี๋ยวฉันจะไปอยู่ในไฟนะ มันกลัวไฟฉันรู้สึก น้อง น้องคนนั้นหายไปไหน เอ้า ฉันบอกให้มารอที่นี่ เฮ้ย ราชาคอติส ไอ้พวกลูกสมุนมันทำไมถึงกล้าเข้ามาอย่างนี้เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ อุ้ยมันมาเยอะมาก มันมาเยอะมาก
เราจะบอกว่าเรากินเด็กคนหนึ่งนะครับ
นี่ มันจะวิ่งวนอย่างนี้แหละ มาดิ ฉันได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย แกมายืนทำอะไร แกมายืนทำอะไร ออกไป เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่กลัวไฟกันได้ยังไงเนี่ย
เด็กคน ที่สาม
โอ้โห มันเยอะมากเลยว่ะ
อร่อยเกิน
อย่างนี้ไม่ได้ละ ฉันต้องไปตามน้องมา เด็กคนที่สาม
เพิ่งกินไป
โอ้โหอร่อยเกิน แปลว่าผู้รอดชีวิตมีแค่หนึ่งคนก็คือน้องคนที่ฉันบอกให้ไปรอที่แคมป์ แต่ที่แคมป์ไปไหนเนี่ย
ฉันกินแล้ว
คนที่แคมป์ก็น่าจะโดนกินอะ
<laughs>
แล้วฉันมาช่วยใครเนี่ย ฉันช่วยตัวเองก่อนเถอะตอนเนี้ยเนี่ย
โอ้ยทุกคนดูดิ
ทำไมทุกคนโอ้
ตองโดนลุม
ย กองทัพ นี่มันกองทัพ
เฮ้ยทุกคน
ทำไมไม่เหมือนทหารบ้านฉันเนี่ย
ตองโดนลุม เฮ้ย
ฉันไม่มี โอ้โห มาโคตรเยอะเลยว่ะ
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ
นี่ไป ไป ไหนราชาอยู่ไหนราชา
อยากให้ผมไปล่ำต่อแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
ฉันจำได้ว่าอยู่ที่นี่ ฉันตายก็ได้